สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนทำคอเต่าขาวล้วนดำล้วนนะครับ ก็ทุกคนไม่ต้องทำหรอกผมสอนเฉยๆเดี๋ยวผมทำแจก ทุกคนก็เอาไปใช้ได้นะครับ โอเค ก็เปิด Photoshop ขึ้นมานะครับ หรือใครใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะครับ Paint ก็ทำได้ครับ จริงๆ Paint ก็ทำได้ เดี๋ยวผมทำใน Paint ให้ดูเลยดีกว่า ไม่ต้อง Photoshop หรอก ทุกคนมีครับ Paint 3D กด New นะครับ แล้วก็มาที่ Crop แล้วก็เลือกเป็น1:1 สเกลภาพเอาเป็น 2,000 คูณ 2,000 custom กันเนี่ย 2,000 คูณกับ เอ้า ทำไมอ่ะ ไม่ได้วะ อะไรอ่ะ custom ไม่ได้หรอ 2,000 ทำยังไงวะ ใช้ไม่เป็นด้วยนี่ แล้วก็เป็น1:1แล้วกันนะครับ ไอ้นี่ไม่ต้องสนใจมัน กด Done นะครับ 1:1 แล้วก็เอาสีดำล้วนนะครับ กดนี่ครับปึ๊บละเลง ละเลงให้มันทั่วนะครับ New Save As นะครับ ผมเซฟไว้ใน desktop แล้วกันนะครับ ผมเขียนนะ ดำนะครับ และสีขาวก็ขาวนะครับ Save As ขาวปึ๊บเสร็จแล้วครับคอเต่าดำคอเต่าขาว <laughs> แล้วก็เปิดเว็บที่ผมให้เปิดนะครับ รอบที่แล้ว เปิดขึ้นมา ดูใน ACCS นะครับ ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ผมจะลงของชายก่อนแล้วกันนะ ก็เลื่อนหาคอเต่า นี่แบบครึ่งหนึ่งกับแบบเต็มนะครับ ก็ผมจะมันมีคอเต่าอ่ะ2อัน นี่คือในอัลฟา1กับในอันเนี้ยคือเหมือนกันนะครับ ไม่ต่าง แต่ผมจะลองในอัลฟาแล้วกันนะ ก็ก๊อปตั้งแต่นี้ครับเลข1กด Ctrl C นะครับเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ไปดูว่ามันอยู่ในเลขอะไรนะครับ ก็002นะ ก็คือ ACC 002ก็กดดูครับ นี่ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย เนี่ย002อ่ะ003นะครับ ก็เรามาที่002กับ003ผมจะลงทับสีเดิมของมันนะ ลงทับสีเดิมของมัน ก็คืออันไหนสีดำผมก็ลงนั้น มันจะมีเลข อ่ะตัว D นี่คือสีดำ ผมก็กดเข้าไป replace นะครับ แล้วก็มาที่ desktop ดำ open new สีขาวอยู่ที่ F มั้ง ก็เป็น replace นะครับ ขาว new เฮ้ย ขาวแล้วก็ save นะครับ โอเคทำทั้งสองตัวนะครับ ก็คือตัว D replace นะครับ ดำ new แล้วมาที่ F นะครับ เฮ้ย F นะครับ replace ขาว save นะครับ ใช่แล้วครับ ของผู้ชาย ก็ดูของผู้หญิงนะครับ ก็ติ๊กนี่ female เหมือนกันเลยมั้งนี่ ก็ของผู้หญิงใน pattern ปะ ไม่ใช่ ดู ของผู้หญิงอยู่ไหนวะ คอต่อ ของผู้หญิงมีที่เดียวเหรอ ว่านะ นี่สองที่เหมือนกัน แต่เป็น female นะครับ ก็ ยังไงเนี่ย ก็เลื่อนนี้นะครับ อันนี้มัน male ใช่ไหม ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วก็มาดู00 002 กับ003เหมือนเดิม เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตัว D ดำ save ตัว F นะครับ ขาวนะครับ save ครับ ดำ save นะครับ F ขาว save เสร็จแล้วครับ นี่คือการลงคอเต่าขาวดำล้วนขาวล้วน ง่ายๆนะ เดี๋ยวอันนี้ผมไปแจก ใน description เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปใช้กันได้ครับโหลดไปใช้ได้เลย โอเค ก็ เดี๋ยวเข้าเกมให้ดูนะครับ โอเคครับ หลังจากเราเข้าเกมแล้วนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับว่า คอเต่ามันติดไหม ก็เสกตัวเราเหมือนมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็แต่งตัวเหมือนเดิมนะ ผมขออนุญาตแต่งไวๆนะครับ ทุกคนน่าจะจำได้กันแล้วนะครับ ผิด กดผิดเลย 29 30 โอเค อันนี้ข้อเต่า ข้อเต่ามันจะมีอยู่ 4ตัว คืออันนี้นี่ข้อเต่าล้วนนะครับ นี่ครับขาวล้วน เรียบร้อยครับ ติดแล้วนะ ซึ่งมันจะมีอีก คอเต่าอ่ะซึ่งมันจะมีอีกเนี่ย อีก2ตัวซึ่งมันจะ ไม่มีเห็นไหมมันจะไม่มีสี ก็เราลงก็เลือกดีๆครับ กางเกง ที่เราลงไป แล้วเราไม่ได้เข้ามาเช็ค มาดูว่ามันจะติดไหมนะครับ นี่ติดนะครับ ก็ อันนี้ก็แกงเลข4หรือใครอยากจะใส่ ถุงมือก็ เหมือน FiveM เลยครับ นี่ รองเท้า ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปน่าจะ มาสอนถ่ายแล้วนะครับ คลิปหน้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับวิธีการลง ครับผมก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ มีอะไรที่สงสัยก็ทักมาได้ในเฟซ IC ครับหรือไม่ก็เม้นหรือไม่ก็ทัก Discord มาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมทำห้องไว้สำหรับพูดคุยกันสอบถามใน Discord ร้านถ่ายรูปผมให้นะครับ ก็ผมเปิดให้ทุกคนมาเรียนได้เลยครับฟรีผมรู้อะไรผมก็จะแนะนำนะครับ ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะแนะนำไม่ได้นะครับ ก็แชร์ความรู้กันครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับพูด ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ โทษด้วยนะครับผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง โอเคครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ